ครับท่านผู้ชม นี้ ผมจะถอดตัวนี้นะมาเปลี่ยนนะครับเป็นคอยล์หัวเทียนหรือว่าคอยล์ใต้ถังของ beat โนวาเทน่าอะไรเนี่ยใช้ตัวเดียวกันนะครับ แต่เราจะทราบได้อย่างไรว่า มันเสื่อมอย่างไงนะครับมีข้อเปรียบเทียบแบบไหนนะเราจะเช็คแบบไหนเดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้ดูนะครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
นี่ นะครับ
And guess you're trying to stay strong and fake a smile.
เดี๋ยวผมจะมาเช็ค ปรับ หลังจากที่เรา นำกิ๊บเอ็มมาแล้วครับเราก็ปรับนะครับ ไปตรงที่ตั้งค่าโอห์มนะครับเมกะโอห์มนะครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นเราก็ วัดตรงนี้เลยนะครับ ไอ้ตัวนี้จิ้มลงไปนี่แบบนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็เอาตัวนี้ จิ้มนะครับ จิ้มไปตรงแกนนี้ นี่ครับอันนี้สนิทเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับจิ้มไปตรงไหนก็จะไม่มีขึ้นนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับสังเกตไหมครับ ตัวเลขไม่กระดิกเลยนะครับ ตอนนี้มาลองตัวใหม่ดูนะครับตัวใหม่ที่ผมจะแกะ นะครับ เดี๋ยวลองตัวเก่านี้ก่อนครับเดี๋ยวลองตัวเก่าอีกตัวนี้อีกตัวนึงก่อนนี่ใช่ตัวนี้ นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ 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 เดี๋ยวมาลองตัวนี้ ตัวใหม่นะครับ ครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม แล้วก็เอานี้จิ้มลงแบบนี้ จิ้มไปเหมือนเดิมครับแล้วก็เอานี้จิ้มนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับขึ้นไวเลยครับขึ้นไวเลยนะครับ นี่ครับ นิ่งครับ 4.71 เห็นไหมครับ ขึ้นแบบไม่มีกระพริบนะครับ ครับท่านผู้ชม สำหรับ การเช็คนะครับเช็คตรวจสอบดู คอยล์หัวเทียนหรือว่าคอยล์ใต้ถังนะครับของพวกโนวา เทน่าบีดอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ครับ ก็จะ พอรู้กันคร่าวๆนะครับ ระหว่างที่จะกำลังใกล้จะเสื่อมนะครับใกล้จะเสื่อมนะครับก็จะมีค่าของกิโลโอห์มนี่ตกลงไปนะครับตกลงไปแล้วก็ไม่ค่อยเสถียรมีมับอาการของมันก็คือเราขี่ไปมันอาจจะ ร้อนๆเครื่องร้อนแล้วก็จะดับนะครับพอเครื่องเย็นก็อาจจะติดอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็มีส่วนนะครับใกล้จะเสื่อมแต่นี่ของเก่าที่ผมทอดนี่ก็คือเสื่อมโดยสิ้นเชิงไม่มีอะไรขึ้นเลยนะครับส่วนของแกะกล่องก็ถือว่าขึ้นปุ๊บแล้วก็นิ่งเลยใช่ไหมครับ 4.71 4.72 นะครับนิ่งนี่ โดยใช้ตัวนี้เช็คนะครับ แค่นี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับท่านผู้ชม แฟนคลับก็ได้ มีเทคนิคในการตรวจสอบนะครับตรวจสอบ บางทีเราอาจจะมองเห็นว่าเฮ้ยทำไมมันมีไฟอยู่มันจะ เสียได้ยังไง ก็สตาร์ทช็อตดูก็จะมีไฟออกจัดๆอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีครับแต่มันใกล้จะเสื่อมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านก็จงโชคดีและมีความสุขอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามกัน